สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะจ๊ะมีประเด็นบางอย่าง แล้วก็มีประเด็นเดือดประเด็นร้อนช่วงต้นคลิปนะจ๊ะสำหรับคนที่อยู่ปารีสแล้วก็อยากไปชมน้องลิซ่าเนี่ยยังมีโอกาสสำหรับทุกคนอยู่นะจ๊ะเอามาฝากกันในคลิปนี้กันด้วยว่าแต่จะมีประเด็นเดือดประเด็นร้อนอะไรนั้น ตามมาฟังกันได้เลยจ้า เริ่มจากประเด็นแรกนะจ๊ะเมื่อชาว Twitter คนหนึ่งเขาใจดีใจดีนะจ๊ะที่เขาเนี่ยมาประกาศเกี่ยวกับเวทีฝรั่งเศสที่น้องลิซ่าของเราจะไปแสดงในวันที่ 26 นี้นั้น ตั๋วขายหมดไปไม่ถึง 1 ชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะว่ามีการรวบรวมศิลปินไม่ว่าจะเป็นน้องลิซ่าและก็ศิลปินระดับโลกอีกหลายท่านในงานครั้งนี้ทำให้ตั๋วนั้นขายหมดเร็วขนาดนั้นนะจ๊ะ ชาว Twitter คนนี้เขาก็เลยบอกว่าสำหรับเมนน้องลิซ่านะคะ ที่ซื้อตั๋วเข้างาน Yellow Press Gala ที่จัดขึ้นในวันที่ 16 มกราไม่ทันเนี่ย ทางผู้จัดได้เปิดขายบัตรตั๋วเพิ่มอีกครั้งในวันที่ 19 มกราคมเวลา 10 โมงณฝรั่งเศส หรือ 4 โมงเย็นประเทศไทยที่ at Carrefour Spec มีร้านที่เข้าร่วมทั้งหมด 16 แห่ง ซึ่งรายชื่อร้านแอดก็แปะเป็นข้างบนหน้าให้ดูเลยจ้าว่ามีอะไรกันบ้างนะจ๊ะก็ใครรู้จักเนี่ยหรืออยู่ฝรั่งเศสก็น่าจะพอค้นหากันได้เนาะเพื่อนๆนะก็สามารถไปดูไปจองกันได้นะจ๊ะในวันเวลาดังกล่าว ซึ่งเขาบอกว่าราคาเนี่ยยังเท่าเดิมด้วย แล้วก็วงเล็บเพียงเพิ่มจำนวนคนเข้าชมมากขึ้น เพราะว่ามีคนเรียกร้องตามหาบัตรเพิ่มเยอะ หลังจากที่ขายหมดไปรอบแรกเพียงไม่ถึงชั่วโมงหรือจริงๆที่แอดบอกว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีด้วยซ้ำไปประมาณ 30 กว่านาทีนั่นแหละก็ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะจ๊ะเพราะว่านอกจากน้องลิซ่าก็มีศิลปินระดับโลกอีกหลายๆท่านนะจ๊ะเดี๋ยวคนมาแหกอกแอดอีกว่าไม่ใช่น้องลิซ่าคนเดียวนะแอดมีอีกหลายคนเดี๋ยวคนมาว่าน้องนู่นนี่นั่นก็อย่าไปสนใจพวกที่มาว่าน้องนะจ๊ะเรามาสนใจหรือโฟกัสสิ่งที่เป็นความสุขหรือว่าเป็นมุมดีๆดีกว่านะจ๊ะเพราะเอาตรงๆนะน้องลิซ่าก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งอ่านพวกความคิดเห็นยิบยิบย่อยๆอะไรแบบนั้นเท่าไหร่นะแอดมองว่าอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดก็จะระวังตัวในการพูดมากขึ้นแล้วกันนะจ๊ะต้องขอบคุณทุกคนที่คอยติคอยเตือนคอยชมนะจ๊ะ อ่ะส่วนอันต่อมานะจ๊ะอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกัน เพราะว่าข้อความที่เพื่อนๆจะได้ยินต่อไปนี้มาจากคนใหญ่คนโตอยู่พอสมควรไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะเพราะเขาเขียนถึงน้องลิซ่าว่าการได้เห็นลิซ่าทะยานขึ้น แสดงให้เราเห็นถึงสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับตัวเราเอง เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าผู้หญิงเอเชียสามารถเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของตนเอง และเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ ซึ่งบทความตรงนี้เนี่ยเป็นบทความที่สั้นก็จริงนะเพื่อนๆแต่คนที่เขียนไม่ธรรมดาเขาชื่อว่าเชียนายับชานนะจ๊ะเขาเป็นนักเขียนขายดี ผู้บรรยายหลักและเป็นที่ปรึกษาของ The Wall Street Journal เลยนั่นเองจ้า Oh my god ซึ่งมาเบรกตรงนี้ก่อนว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก The Wall Street Journal นะครับเป็นหนังสือพิมพ์รายวันระหว่างประเทศที่เป็นภาษาอังกฤษที่มีต้นกำเนิดในสหรัฐอเมริกา ตีพิมพ์ในนครนิวยอร์กโดย Dow Jones and Company ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ News Corporation เช่นเดียวกับรุ่นเอเชียและยุโรปของหนังสือพิมพ์นั่นเองจ้าซึ่งต้องบอกว่าหนังสือพิมพ์ตัวนี้มีอายุยาวนานและก็อยู่คู่ประเทศสหรัฐอเมริกามานับร้อยกว่าปีแล้วนะจ๊ะถ้าหนังสือพิมพ์ตัวนี้ไม่แน่จริงเขาอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้แน่นอน และก็เขียนถึงน้องลิซ่าขนาดนี้เนี่ยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาอีกพระเจ้าแอดรู้ปุ๊บแอดก็ต้องรีบมาบอกกล่าวกันต่อว่าเขาปลื้มปริ่มในตัวผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆคนนี้แค่ไหนว่าเปล่งประกายจากความสามารถความตั้งใจ ความอุตสาหะความอดทน และเราที่เป็นเมนน้องลิซ่าก็ต้องภูมิใจที่คนใหญ่คนโตระดับนี้นะจ๊ะมาเขียนถึงน้องลิซ่าแบบนี้ปลื้มปริ่มอะปรบมือเหมือนลูกสาวได้รางวัล นะแล้วก็มีอีก2เรื่องสุดท้ายนะจ๊ะที่จะเป็นเรื่องที่แอดเนี่ยขอมาทำการช่วยชวนเพื่อนๆมาวิเคราะห์กันสักเล็กน้อยเพราะว่ามีคลิปล่าสุดที่ CEO สุดสวยของเราก็คือน้องเจนนี่ประจำบริษัท OA หรือ Odd Ateria นะจ๊ะปรากฏตัวที่สนามบินพร้อมกับพี่วอนเจของน้องลิซ่าของเราซึ่งเคยเป็นผู้จัดการส่วนตัวแต่ว่าเอ๊ะตอนนี้น้องเจนนี่ของเราก็เป็นแบบ CEO ประจำบริษัทใหม่แล้วอะไรกันทำไมพี่วอนเจเป็นเมเนที่เคยประจำการอยู่กับน้องลิซ่าเป็นหลักตอนนี้ก็หายไปกลายเป็นวันก่อนที่น้องลิซ่าเนี่ยปรากฏตัวที่สนามบินวันก่อนก็มีเมเนของพี่จีซูนะจ๊ะติดสอยห้อยตามมาด้วยใช่ไหมล่ะอย่างที่เพื่อนๆบอกแอดนะแอดก็เลยเริ่มงงว่าเขาสลับเมเนกันหรอหรือว่าตอนยังไงอะไรยังไงแต่ว่าก็พอจะเข้าใจได้ว่าอ่ะทั้งสี่สาวก็ยังเป็นศิลปินในค่าย YG ในฐานะกลุ่มการที่มีเมเนของ YG หรือคนที่เคยทำงานร่วมกันเนี่ยมาปรากฏตัวก็อาจจะไม่เป็นอะไรหรือว่าน้องเจนนี่ยังเป็น partner กับ YG พี่วอนเจก็เลยเป็นเมเนผู้ชายที่สามารถทำงานให้กับทุกคนได้จริงๆแล้วก็น่าจะสลับเมเนกันได้อยู่แล้วเพราะไม่นั้นก็คงไม่เห็นเมเนของพี่จีซูเนี่ยมาดูแลน้องลิซ่าแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาบ้างอยู่แล้วนะครับเขาก็ไม่ได้ประจำแบบ 100% ถ้าใครคนนี้ไม่ว่างก็คนนี้มาแทนอะไรแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนนะแต่พอมาดูแลน้องเจนนี่ในรอบนี้ก็เลยทำให้แอดอดคิดไม่ได้แล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาอ่านนิดนึงนะเผื่อจะอัปเดตไปด้วยกันใครรู้มากรู้น้อยยังไงก็มาช่วยกันคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะส่วนปิดท้ายไปด้วยคลิปน่ารักๆที่น้องลิซ่านั้นล้วงกระเป๋าควักหัวใจมาฝากเพื่อนๆกันในท้ายคลิปกันด้วยไปดูให้ชุ่มปอดกันหน่อยจ้านี่เขาเรียกว่าเดินเท่ๆคูลๆยังไงให้มีมุกหวานๆใสๆน่ารักกรุบกริบแบบนี้แฟนคลับก็ตายไปเลยสิจ้ารออะไรนะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆนะสวัสดีครับ